กฎหมายสำคัญและการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนะคะในการประกอบธุรกิจนำเที่ยวหรือธุรกิจด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะปัจจุบันก็มีกฎหมายหลายฉบับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการคุ้มครองดูแลเพื่อให้การประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวเป็นไปอย่างยุติธรรมเหมาะสมวันนี้ค่ะขอยกตัวอย่างตัวกฎหมายสำคัญนั่นก็คือพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะในสาระสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะเรื่องแรกเลยค่ะคือการกำหนดนิยามและขอบเขตของการเป็นธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ปัจจุบันนี้นะคะเรามีการแบ่งประเภทมัคคุเทศก์ของประเทศไทยออกเป็นสามประเภทด้วยกันค่ะประเภทที่หนึ่งค่ะเราเรียกว่ามัคคุเทศก์ทั่วไปเป็นกลุ่มมัคคุเทศก์ที่จะมีความรู้ความเข้าใจทางด้านการท่องเที่ยวเนื่องจากมัคคุเทศก์ทั่วไปนะคะจะสามารถที่จะนำเที่ยวในประเทศไทยทั่วราชอาณาจักรค่ะประเภทที่สองค่ะคือมัคคุเทศก์เฉพาะภูมิภาคเป็นการพัฒนากลุ่มมัคคุเทศก์ที่จะมีความรู้เฉพาะพื้นที่ในภูมิภาคสามารถนำเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆและประเภทที่สามนะคะคือมัคคุเทศก์ท้องถิ่นค่ะเป็นการพัฒนากลุ่มมัคคุเทศก์ที่มีความรู้ความเข้าใจในพื้นที่เฉพาะท้องถิ่นตามที่ประกาศได้กำหนดค่ะนอกจากนี้นะคะในพระราชบัญญัตินำเที่ยวและมัคคุเทศก์ยังได้กำหนดเงื่อนไขรายละเอียดเอาไว้ได้แก่กระบวนการในการขอรับใบอนุญาตค่ะผู้ประกอบการนำเที่ยวรวมไปถึงมัคคุเทศก์นะคะจะต้องได้รับการอนุญาตจากนายทะเบียนโดยการมีการพิจารณาคุณสมบัติมีกระบวนการในการวางหลักการค้ำประกันเป็นลักษณะของเงินประกันและหนังสือค้ำประกันเรื่องนี้เราจัดทำเพื่อคุ้มครองนักท่องเที่ยวในกรณีที่อาจจะเกิดความเสียหายกับนักท่องเที่ยวค่ะในตัวพระราชบัญญัติเองได้กล่าวถึงการคุ้มครองหน้าที่ความรับผิดชอบของธุรกิจนำเที่ยวรวมไปถึงมัคคุเทศก์ที่จะต้องให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ในตัวพระราชบัญญัติเองยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมและการตรวจสอบโดยนายทะเบียนเองนะคะสามารถที่จะตรวจสอบการดำเนินงานของตัวผู้นำเที่ยวรวมไปถึงมัคคุเทศก์เพื่อให้ทั้งผู้นำเที่ยวและธุรกิจท่องเที่ยวปฏิบัติตามกฎหมายค่ะสุดท้ายนะคะในตัวพรบเองค่ะได้มีการกำหนดบทโทษไว้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ละเมิดฝ่าฝืนกระทำความผิดเพื่อที่จะคุ้มครองนักท่องเที่ยวและส่งเสริมให้ตัวธุรกิจท่องเที่ยวรวมถึงมัคคุเทศก์ค่ะได้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้ค่ะพระราชบัญญัติโรงแรมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะปัจจุบันนะคะได้มีการประกาศกฎกระทรวงเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะเพื่อให้เนื้อหาสาระสำคัญในกฎหมายนั้นครอบคลุมกับการเปลี่ยนแปลงของการดำเนินธุรกิจโรงแรมในปัจจุบันค่ะ จากตัวนิยามนะคะของพระราชบัญญัติโรงแรมได้กำหนดไว้ว่าคำว่าโรงแรมหมายถึงสถานที่พักที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้พักบริการชั่วคราวสำหรับนักเดินทางหรือบุคคลใดๆที่มีค่าตอบแทนและได้มีการกำหนดสถานที่ที่ไม่นับว่าเป็นโรงแรมเอาไว้ด้วยนะคะเช่นที่พักแรมที่อยู่ในสถานศึกษาที่พักแรมที่อยู่ในการดูแลของภาครัฐหรือสถานที่พักแรมที่จัดตั้งขึ้นโดยไม่มีการแสวงหากำไรและรวมไปถึงที่พักแรมที่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ตามพระราชบัญญัติโรงแรมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เราจะไม่ถือว่าเป็นธุรกิจโรงแรมนะคะทีนี้ในเรื่องของการบริหารจัดการค่ะในตัวพรบ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้ที่เป็นผู้ประกอบการจำเป็นที่จะต้องเข้าใจหลักเกณฑ์และมีการกำหนดคุณสมบัติที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถควบคุมการบริหารจัดการได้อย่างถูกต้องคุ้มครองและดูแลนักท่องเที่ยวได้นอกจากนี้นะคะในแง่ของการควบคุมมาตรฐานและการจัดการโรงแรมเองก็มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นสำคัญทั้งในส่วนของตัวอาคารสถานที่สุขลักษณะความปลอดภัยรวมไปถึงการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญค่ะผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการโรงแรมในพรบเองก็ได้มีการกำหนดคุณลักษณะไว้ที่สำคัญเพื่อให้ได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถในตัวพระราชบัญญัติโรงแรมเองได้มีการกำหนดการควบคุมและการตรวจสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการควบคุมรูปแบบของตัวอาคารซึ่งมีอำนาจในการตรวจสอบและมีอำนาจในการเพิกถอนใบอนุญาตได้ด้วยค่ะสุดท้ายเช่นเดียวกันค่ะลักษณะของตัวพระราชบัญญัติโรงแรมเองได้มีการกำหนดบทโทษเอาไว้สำหรับบุคคลหรือธุรกิจที่มีการปฏิบัติฝ่าฝืนจากข้อกฎหมายก็จะส่งผลให้ถูกเพิกถอนใบอนุญาตได้ค่ะเรายังมีพระราชบัญญัติหรือกฎหมายอื่นๆที่ผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวจำเป็นที่จะต้องมีความรู้และความเข้าใจยกตัวอย่างเช่นค่ะพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งได้กล่าวถึงการควบคุมการเข้าออกของบุคคลต่างด้าวซึ่งคำนึงถึงการรักษาความปลอดภัยและความเป็นระเบียบของประเทศเรามีพระราชบัญญัติของศุลกากรด้วยนะคะที่จะต้องคำนึงถึงการนำเข้าสินค้าและการส่งออกซึ่งอาจจะครอบคลุมไปถึงของที่ระลึกของนักท่องเที่ยวด้วยและรวมไปถึงในพื้นที่การท่องเที่ยวของไทยส่วนใหญ่ค่ะเราใช้พื้นที่ของกรมอุทยานเป็นพื้นที่หลักในการท่องเที่ยวดังนั้นหากมีการนำเที่ยวในพื้นที่อุทยานตัวผู้ประกอบการเองต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องของประโยชน์การอนุรักษ์รักษาทรัพยากรในพื้นที่อุทยานเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความยั่งยืนต่อไปและสุดท้ายค่ะนั่นก็คือพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง พระราชบัญญัตินี้นะคะจะมุ่งเน้นการปกป้องสัตว์ป่าในด้านของมาตรฐานการกำกับดูแลและการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคล หรือปัจจุบันเราจะคุ้นเคยกับคำว่า พี ดี พี เอ นะคะ สิ่งสำคัญนั่นก็คือการขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล ในที่นี้นะคะ เราหมายถึงนักท่องเที่ยวของเรานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ในธุรกิจโรงแรม พนักงานต้อนรับส่วนหน้าค่ะ จะต้องแจ้งข้อมูลให้กับลูกค้าได้รับทราบ และมีการขออนุญาตลูกค้าในการที่จะเก็บรวบรวม อาจจะประกอบไปด้วยข้อมูลส่วนบุคคล ชื่อเบอร์โทรศัพท์ รายละเอียด หรือแม้แต่รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเอกสารทางการเงิน กระบวนการต่อมาที่เป็นสาระสำคัญค่ะ คือวิธีการในการจัดเก็บและการปกป้องข้อมูล อันนี้ก็ต้องหากระบวนการในการที่จะดูแลข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลเหล่านี้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ไม่ถูกการโจมตีทางไซเบอร์นะคะ นั่นก็คือการจัดการการเข้าถึงข้อมูลค่ะ ชุดข้อมูลที่เรามีจะต้องมีการจัดชั้นของชุดข้อมูล และระบุด้วยนะคะว่าใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจจะเข้าไปดูชุดข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหน เพราะข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เป็นความลับ และเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า อันต่อมาค่ะ คือการลบและการทำลายข้อมูลนะคะ เมื่อหมดความจำเป็น เราจำเป็นที่จะต้องกำหนดนโยบายในการลบหรือจัดการกับข้อมูลต่างๆ เมื่อหมดอายุ ยกตัวอย่างในธุรกิจโรงแรมนะคะ เราจะมีการเก็บข้อมูลของนักท่องเที่ยวเอาไว้เป็นเวลา หนึ่ง ปี ซึ่งสอดคล้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติโรงแรมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ สุดท้ายค่ะ เราจะต้องมีการแจ้งเตือนกรณีที่มีการรั่วไหลของข้อมูลนะคะ หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน มีการโจมตีทางข้อมูล เราจำเป็นต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบค่ะว่าเรากำลังถูกละเมิดข้อมูล เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามากำกับและดูแลค่ะ เรามาดูแนวทางนะคะในการปฏิบัติเพื่อให้ธุรกิจท่องเที่ยว สามารถที่จะดำเนินการได้ตามกฎหมาย พี ดี พี เอ ค่ะ เริ่มต้นด้วยการกำหนดนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจำเป็นต้องแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าทราบ และรวมไปถึงวิธีการในการเก็บข้อมูล มีระบบในการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะ ที่เป็นเครื่องมือในการปกป้องการเข้ารหัสข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น การติดตั้งไฟร์วอลล์ รวมไปถึงระบบแอนตี้ไวรัสต่างๆนอกจากนี้นะคะ เรายังจำเป็นที่จะต้องมีการอบรมพนักงาน ให้มีความรู้ความเข้าใจ รวมไปถึงตระหนักถึงความสำคัญ ในเรื่องของแนวคิด พี ดี พี เอ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การใช้เทคโนโลยีที่เป็นไปตามมาตรฐานและความปลอดภัย โรงแรมเองจำเป็นที่จะต้องจัดทำระบบหรือแพลตฟอร์ม เพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้อมูล และสุดท้ายนะคะ ช่องทางที่ลูกค้าจะสามารถลบหรือแก้ไขข้อมูล นักท่องเที่ยวเองควรที่จะสามารถมีสิทธิ์ในการเข้าถึงชุดข้อมูล เพื่อใช้ในการลบหรือปรับปรุงข้อมูลได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนะคะ จะเห็นได้ว่า กฎหมายเรื่องของการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลเป็นส่วนสำคัญในปัจจุบันที่ผู้ประกอบการจะต้องให้ความสำคัญค่ะ เนื่องจากจะช่วยรักษาความเป็นส่วนตัวทำให้นักท่องเที่ยวสัมผัสได้ถึงความปลอดภัย นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกธุรกิจจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งกฎหมายตัวนี้กลายเป็นมาตรฐานสากล เพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับหรือการทำผิดทางด้านกฎหมายกระบวนการดังกล่าวค่ะ ยังช่วยป้องกันการถูกโจมตีทางไซเบอร์ ลดการขโมยข้อมูล เพิ่มความน่าเชื่อถือของธุรกิจ และรวมไปถึงการสร้างความแตกต่างทางการแข่งขันด้วยค่ะ ทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่กล่าวไป และรวมไปถึงแนวนโยบายเรื่องของ พี ดี พี เอ นะคะ เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ผู้ประกอบการจะต้องตระหนักรู้ เรื่องด้วยจะสามารถสร้างความปลอดภัย สร้างความเชื่อถือ และสร้างความไว้วางใจให้กับนักท่องเที่ยวในอนาคตค่ะ